สิออกนำบ่อยาก
สวัสดีค่ะ เจ้อ้วนพาเพลินค่ะบ่ออกไหนมันสิเห็นอยู่ มื้อนี้เฮาก็มาเนาะจ้านี่ มากับป้าแจ๋ว
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ป้าอู้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็น้องเคสค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้าน้องเคสเพิ่นก็มาหาหมอเนาะจ้าบัดนี้เฮาก็จะมาว่าจะพาป้าแจ๋วมาเบิ่งเพิ่นจะซื้อเป็นชุด home home theater พุ่นนั่นบ่
โอ้ยเบิ่งราคาก่อนมีเงินบ่
พุ่นน่ะป้าแจ๋วบ่มีเงินไผสิมีเนาะจ้าเดี๋ยว
ถ้าแพงหลายก็บ่ซื้อ
จ้าเดี๋ยวเฮาก็จะไปเบิ่งมาเพราะว่าป้าแจ๋วเพิ่นว่าเพิ่นอยากให้น้องนาริตาอั่นเบิ่ง YouTube ผ่านทีวีนะจ้าบ่อยากให้น้องเบิ่งอั่นผ่านมือถือบ่อยากให้น้องเล่นโทรศัพท์นะจ้าก็พอได้เปิดการ์ตูนเปิดการ์ตูน
โทรศัพท์ อืม
เปิดหมอลำของพ่อของแม่เพิ่นน่ะเนาะจ้าเพิ่นมักเพิ่นมักอั่นเบิ่งพ่อเบิ่งแม่เพิ่นลำเด้น้องนาริตานั่น
เพิ่นมักเพลงนะจ๊ะเพลงมักสาวเกียร์กับเพลงหมกบอบทาง
เออ เพิ่นเบิ่งดีดีจ้านั่งเที่ยงทีรีได้นั่งเบิ่งนั่งนั่งอั่นเพิ่นแฮ่งนั่งเอาแขนค้ำเนาะ
เออ
<laughs> นั่งเหยียดขาเบิ่งอั่นมิวสิกวิดีโอนะจ้าป้าแจ๋วก็เลยว่าอยากได้อั่นเป็นทีวีจอสีใหญ่ๆเติบแล้วก็จั่งจั่งว่าว่าจะมาเบิ่งเป็นสมาร์ททีวีเนาะจ้าที่มันมีอั่นแอปมีเป็นแอปอั่น YouTube แอปอิหยังจั่งซี้นั่นเลยบ่บ่ต้องแยกกล่องแยกหยังบ่ต้องติดจานอีกนะค่ะบัดนี้เราก็จะมาเบิ่งว่า มันจะมีอั่นมีช่างไปติดตั้งบ่นะจ้าก็เลยว่าจะมาสอบถามเพิ่นเบิ่งนำว่า
ว่า
จะมีทีมไปติดตั้งไปเฮ็ดหยังให้บ่เพราะว่าเราก็อยากได้แบบ
ถ้าเพิ่นไปส่งก็สิเอาถ้าบ่ส่งก็บ่เอา
แบบ แบบมันแล้วเลยเนาะจั่งบ่ได้ไปหาช่างหาหยังอีกนะจ้าเดี๋ยวจะไปเบิ่งจ้าว่าเราจะไปเลือกไปเบิ่งอิหยังแหน่จ้า เบิ่งเบิ่งแอบถ่ายป้าแจ๋วกับป้าอุค่ะ
สอบไล่สองตัวละค่ะเราอะไรที่เดียว
เบิ่งเด้อจ้าเพิ่นพากันนั่งเฮ็ดหยังกัน <laughs> แอบถ่ายแอบถ่ายเพิ่นพากันไลฟ์สดจ้าพอดีอั่นท่าให้ห้างเปิด
ข้างจ้าว่าสั่นโอ้ข้างบ่ค่ะ
หม้องนั่งก็บ่มีจ้าเชิญนั่งหั้น
ค่ะ เดี๋ยวนะ
นี่เนาะจ้ามาฮอดแล้วซ้ำบ่มีเสียง
ถ้าเกินก็คิดเงินเลยบ่ค่ะ
กิโลละสิบบาทครับ
อ๋อ โอเคโลดนี่
อันนี้ดีเลยเนาะ
แม่นโซนี่ภาพมันงามพร้อม
ขึ้นอยู่ค่ะ
หกสิบห้า
เนี่ยตัวนี้ก็หกสิบห้ามันต่างกันหม้องใดจ้าสองอันนี้
คนละรุ่นครับแต่ละซีรีส์ก็คือกัน
อ๋อ
เดี๋ยวยังลงอยู่กัน
เราไปดูเรื่องหลาย นี่ไงถ้าไม่อยากได้ พื้นที่ต้องดูพื้นที่ด้วยค่ะจอย
ตัวนี้ห้าสิบนิ้วพันสี่ครับ
เออ
อ๋อ
จอใหญ่เกินไปเราก็มีที่ในการดู
ห้าสิบนิ้ว
รู้อยู่ว่าสีขาว
ตัวนี้แถมครับแถมให้ครับ เหลือตัวโชว์พันสี่จากหมื่นเจ็ดครับ รับประกันสามปีเป็นคิวตัวท็อป
อ๋อของที ซี แอล
คิวแอล
อืม
อี ดี ตัวท็อปครับตัวนี้
อันถ้าสมมุติว่าโทษเด้อจ้ะอันถ้าเอาสองอันจั่งซี้แต่ว่ามันเกินสามสิบกิโลนี่ส่งฟรีบ่
จะคิดกิโลละสิบบาทที่เกินออกไปครับ
ติดตั้ง บ่แต่ว่ามันสองอันนะเอาไปนำกันจั่งซี้ก็บ่ส่งให้ได้บ่
ไม่ได้กระโชกแต่ถ้าเกินเขาก็คิดกิโลที่เกินครับ
เขาก็ต้องคิดเหมือนเดิม
อ๋อคิด
คิดคือเรา
ไม่ใช่
คือเก่า
ครับผม
ฟรี
อืม
น่าจะส่งฟรีแน่เนาะถ้าสมมุติว่าเอาสองจั่งซี้นะจ้ะ
อันนี้จะพาหาที่มาเลย
ห้าเจ็ดครับแต่มันเจ็ด
จะถามคนก็ได้
เอาแต่ว่า
ตัวนี้ตัวท็อปคิวครับภาพคมชัดสูงจน
อืม
แต่ที่สองหนึ่งหาพันหก
ฮะ
โอ้ยมองครับเจ้าบา
บ่ค่ะว่าเอาดอกเอาซ้ำละ
นี่เด้อจ้ะ
ครับ
ป้าแจ๋วเพิ่นได้รุ่นนี้ไปค่ะ
เอาดิก็ไม่ได้คิดยากเลย
เอ้า คนดีถือโอ้คนดีถือมามาไม่มายืนกันนี่ล่ะ
บอก เขาจะเอาไปซองเอาเขาจะเอาไปซองของอื่น
เออก็หูอยู่อ้าวค่ะ
อ่ะ ไปไปนั่นซะก่อน
รุ่นที่ป้าแจ๋วได
นี่ค่ะรุ่นนี้ค่ะราคาหมื่นสี่พันเก้าร้อยก็มาลดเลยค่ะ
้
ลดเลยครับแต่หมื่นเจ็ดครับ
อ๋อ
<laughs> ลดแล้วลดอีก
น่าจะเหลือสองเครื่องเนาะ
ลดแล้วลดอีกก็ได้ป่ะค่ะ
น่าจะเหลือสองเครื่องเนาะให้นกเกียร์เครื่องเนาะ
ไม่ได้ซื้อ
นี่นะคะ อาจจะเอารุ่นนี้เด้
เพราะว่าถ้ามันมีสองเครื่องเดี๋ยวจะซื้อให้
เออ
สิซื้อให้บ่
เออป้าแจ๋วเออได้ค่ะน้องเคสถามมัน
มันเหลือเครื่องเดียว
ถ้ามีสองเครื่องกันอาจจะซื้อ
ก่อน
ราคามันสูงอยู่นี่
เออ ลำโพง มักซ้ำนี่บ่เครียด
ดูเป็นซี่
ฮะ
ชอบตัวนี้ตัวนี้ไม่สีมันน่าจะไม่อันเนี้ย ที่บ้านอาอาศัย แอลรุ่นของตัวเรา จะชอบเป็นมึงอยู่อันนี้นะมาลูก ดูหลายๆที่
โซนี่บาเวีย อู้
อือ
แต่มันเป็นมันเป็นจอโค้งแม่นบ่ตัวนี้โค้งบ่
ทั้งหมดทั้งหมด อ่าอ่า เฉพาะจอใช่ไหมเนี่ย
น่าจะเป็นชุด home theater มั้งเพราะว่ามัน
ไม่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 
ราคามัน
คนละอันอยู่
อ๋อคนละอันคนละราคา
เฉพาะทีวีจ้า
มันเป็นจั่งใดมันคืออันราคาสูงแท้
จอ จอก็โค้งนิดนึงภาพก็เอออาจจะคมชัดกว่ากันนิดนึง
อ๋อมันเป็นจอโค้ง มันเป็นจั่งใด อันนี้ก็เป็นโซนี่คือกันเนาะจ้ะ อันตัวนี้ราคาหนึ่งหมื่น เครียดเครียดอันนี้หมื่นเดียวโซนี่หมื่นเก้าร้อย สนใจบ่
ตัวเหนียว
สี่สิบเก้านิ้ว อยู่บ่เว้ยบ่แม่นสี่สิบเก้านะ
ที่เก้า
อันนี้ก็นี่หมื่นเดียวนึงนี่
ทั้งหมด มัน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  ฮะ
มันโซนี่
ถาม เขาบอกแบบว่าตอนยูทูบเลยนะ เหรอถาม
น่าจะได้อยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
นี่จบแล้วจ้าน้องเคทเพิ่นก็ยังว่าเพิ่นสนใจอิหยังอีกเกาะสนใจตู้เย็นสนใจแอร์แอร์ติดข้างนอกเนาะตอนนี้ก็ท่าป้าแจ๋วอยู่เนาะค่ะป้าแจ๋วเพิ่นไปอั่น
ประจำหัวใจสั่งอยู่ค่ะ
เออเราก็เราก็ได้มีหม้องนั่งหลังจากที่ยืนท่านั่งท่า
พักกันสบายขาค่ะ
จ้ะหลังจากที่นั่งท่าอั่นอยู่ข้างนอกมาชั่วโมงหนึ่งเต็มเต็มเนาะจ้ะนั่งท่าโดยที่บ่ได้อั่นบ่บ่มีหม้องนั่งต้องได้นั่งขอย่อนั่งอันนั้นเอาเพราะว่าหม้องนั่งมันเต็มเนาะอั่นลูกค้าเพิ่นก็มาท่าหลายอยู่เดะเพราะว่าเราก็บ่รู้แต่ว่าก็ป้าแจ๋วเพิ่นก็รู้อยู่ดอกเพิ่นลืมว่าซั้นบ่รู้ว่าห้างเพิ่นเลื่อนเวลาเปิดนะจ้ะตอนนี้เพิ่นเปิดสิบเอ็ดโมงแต่กี้มานั่นเก้าโมงเพิ่นก็เปิดแล้ว
เก้าโมงสิบโมงแต่ว่าพัตตาโควิดอะเพิ่นเปิดสิบเอ็ดโมง
เก้าโมง แม่นเพิ่นเปลี่ยนเวลาเพิ่นเปลี่ยนเวลาเปิดเนาะค่ะก็เลยมา
ลืมข้าวค่ะ
ลืมคาวว่าซั้นเพราะว่าป้าอูก็มาหลายเทื่อแล้วแม่นบ่
เออกลับมานั่งทางนี้กัน
<laughs> เพราะว่าอั่นป้าอ้วนเราก็เคยมาปกติมาแต่กี้เนาะมันก็เก้าโมงจั่งซี้เพิ่นก็เปิดแล้วนะก็มาหาซื้อของซื้อหยังท่าสิบโมงสิบเอ็ดโมงเพิ่นจั่งเปิดซุมร้านอาหารจั่งซี้นะก็เลยบ่ได้ก็เลยได้มานั่งท่าเดี๋ยวนี้ป้าแจ๋วเพิ่นก็ไปจ่ายไปชำระเงินอยู่เนาะจ้ะแล้วก็อั่นไปบอกที่อยู่จัดส่งอิหยังนี่ล่ะค่ะเพราะว่าเพิ่นจะมีช่างทีมช่างไป
นี่เนี่ยหนูห้องน้ำเหลือเนี่ย
ไปส่ง
เมื่อบ้านย่ายย่ามใดอันอาละสิเป็นแนวอื่นอาบน้ำ
อาบน้ำเย็นบ่
อืมอาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำเย็นบ่ได้
ลึลึงอาบน้ำเย็นบ่ได้ลึงน้ำอุ่นเนาะจักหน่อยนี่ก็สิได้ติดอีหลีนั่นล่ะแต่ว่าอยู่หั้นเครื่องทำน้ำอุ่นบ้านป้าอ้วนนั่นเป็นหม้อนึ่ง
แม่น
<laughs> เพราะว่าเพราะว่าที่
น้ำมันบ่แห้งมันที่เล็กไฟน้ำบ่แห้งจะจะบ่สามารถใส่น้ำอุ่นกันได้นะค่ะ
แม่นมันบ่มีน้ำ แม่นบ้านบ้านตั้งแต่ก่อนเนาะเราก็มีปีนี้ประมาณสองเดือนสามเดือนนี้เดะ
ถึงมีน้ำแห้ง
ที่ที่ที่มีน้ำที่มีน้ำไหลประจำเนาะแต่กี้บ้านหินเหล็กไฟจะน้ำจะไหลเช้ากับแลงมันจะไหลเป็นเวลาเพราะว่า
เช้า เช้าก็แรงบ่พอมันไหลพะจอกจ้ะ
ไหลพอจอกจอกแล้วก็น้ำสีสีโอวัลตินสีชาเย็นโลดเนาะจ้ะก็เลยมันก็เลยถ้าถ้าถ้าคนที่บ่ได้อั่นบ่ได้เจาะบาดาลเองที่ที่ที่เจาะบาดาลแล้วใช้ไดร์ปั่นขึ้นมาเองนั่นก็คือติดบ่ได้เลยตัวนี้
สีโอวัลตินเนอ ใส่เครื่องทำน้ำอุ่นบ่ได้
ใช้เครื่องทำน้ำอุ่นบ่ได้เนาะค่ะปีนี้ก็ว่าจะพาลูกติดอยู่ดอกเพราะว่ายามหนาวนั่น
มันมีน้ำแล้วโอ้ยหนาวแฮง
แม่น มีน้ำหนาวแรงอีหลีจ้ะหนาวจนอาบน้ำบ่ได้
เมื่อบ้านย่ายามใดอันปะอูนั่นแล่นผ่านเอาค่ะอาบน้ำ
<laughs> ต้มแหล้วยามมันหนาวอีหลีเพราะว่าช่วงมันหนาวอีหลีก็หนาวคักจั่งว่าปีนี้ก็จะได้ติดอยู่จ้าคันซั้นเราก็แล้วแล้วเนาะจ้าคันซั้นคลิปนี้จะเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้าฝากกดไลก์กดแชร์ป้าป้าเนาะค่ะมีป้าอ้วนมีน้องเคทแล้วก็มีอั่นป้าอุเนาะค่ะจ้าคันซั้นเอาไว้ส่ำนี้ก่อนสวัสดีค่ะ